สวัสดีพี่น้องสวัสดีสี่สิบกุศุกน้อวันนี้เราเอได้เดินทางมาดิ่ดูช่วงเพื่อพี่น้องดูสระวันเนาะกำลังเดินทางมากอะมากกับเบาแน้อยพี่น้องเราด้อยสุดเนาะเกอะแน่น้อยสบายดีพอแม่พี่น้องโอ้ยส่งผมเขาแม่กินเขาอยู่ไทรก่อนอยู่มงคงบอกอยู่หน้าโปงหน้าโปงเนาะเอ้ยเมีนบอกเขาหอน้าโปงเลยกายคงมาเนาะชักลักว่าแต่บ้านเขาไปหอดอนเลยเลย แต่บ่านเ้ามาหอนี้ประมาณ40่าะบรักถ้่อีกประมาณ60ดักเป็นเชียรสลาวัตผู้โอยสารบ่ายบ่าเอที่อจะยุ้มข่าวอนนี้อะไรเป็นเสียงกุสานะไรพี่น้องบรรยากาศการเดินทางเนาะเรากับพอได้สัมผัสบรรยากาศการในการเดินทางมากมันจะเป็นความมันตื่นเต้นแบบเป็นความอย่านี้เขาเรีนวา บรรยากาศไม่ใหม่นะเขาบอกว่าเคยม่ใหม่บ่เคยมาเกิดอะไรบุกนะบ่เคยส่เทื่อนอดีบอสสารบบบ่เคยลองมาเบิ้งลองเมิองแหละไปเดี๋ยวไปเขาไปกินเขาไปเดี่ยวพอแล้วเอาวันนี้เลยวันนี้แหละไปออีกแล้ เพื่อลยนี่ยนะหนี่ยังเอาเอเดอะเอากเียเอาเอาเป็นหมี่นี่เป่อใสโซเอาเป็นหมี่เอาซะรือ่มีข้าวเนียวข้าวเนียวยังตามน้นด้เ่เบอแต่เนาะนนี้เขาย่แยัง จ่งเห็นเซมอ่ะหนังช่วมหนังดีวนะตั้มมีน้ำตกว่าไ่น่งเขาอะไ่ไ้มีน้ตกก่าอันนี้เขาจะอยิ้มเาไม่หวาเลี่อารอันไหนี เป็นวาอยู่มีแถวทางโมเมนต์ไม่เหมืนนะแต่ยังมีเด้ไพมีแ่มีกันอยูา่ดเลยเออยูบาร์ซี่ยังบวดไดมีเลยนีหนึงโต๊ะเเ็นองเลยนึสองา นาสินวาเอันรีแล้วไ้เส้นอันบัวตจแค่นอนัวปะำป้าว่า่าเส่เดี๋ยวมันิเค้มเนาะ นวลอยู่แล้วนะอันนี้ค้ายจานจะถวยจั๊กบ้านใช่ไหมถวยหนึ่งน้หนฮะสามสิบหาน้ำหนักอ๋ออันนี้เป็นถวยละสามสิบพันกีบเด้อพี่น้องถ้าเป็นเงินแปดกับประมาณานนประมาณหาสิบบาท นี <S <s ่นะห้าวตบาทนัครับอกยใส่ยี่สิบยสิบยี่8บบาตรแต่บไรปนนี่เนาะแต่กระแสบมแ่ขายยื้อไทยด้ยหมานเป็นอย่างเดลยเนาะข้กขาเขาถือห่านดีดิเขาถือห่านใช่ไหม

Thật tuyệt Này Nam, đời thịt nọc hả? Thân Thân đã kể. Đưa แขมท่างมีเ่เนาที่ถาเาราจอดได้คันมาแต่สวัรดเกี๊ชียุกขวมม้หัวมือเนาะฐามาแต่ตาเกมันจะอยู่สามย,สายมือน้อแค่ไรซ่บดริงๆใส่เห็ดไป

เราคุ้นเคยเคยผักนะอ่ตอนนี้เรากินเขาหรือว่ากินเพอแล้ว่ะพี่น้องแล้วเราจะเดินทางไปภาพน้อยตัดพรมกอนเนาะแล้วมีอีกผู้หนึ่งพี่น้องหมู่เบาจอนเนาะ ช <laughs> ีเดินทางไปน้ำกันเนาะพอดีเป็นสามโคนรบันไปเดี๋ยวยย <laughs> เดี๋ยวเขาไป<พ>อาบน้อยตัดผม อพี่น้องตอนนี้เขาก็มอสิฮอดแล้วนะเนาะแบ่ๆอดดแบบอาพรสิเครื่องใช้ของกันที่เจ้าชิบโรคือคือไก่วเพราะว่าทางยากยบนยากพี่น้องไอ้ก็มารนี่ไก่น้ำทางบนทางันอยางเออไก่ยอดเลยนะอแล้วเรแล้วเ,เขากำลังสิไปผูมากับมี่เนาะผูามากับมี่เขามังมากเวอร์เดนเนาะที่ได้เข้าอะไรสิไปไอ้ก้อยแปหอดูไปเลยเนาะ พอแล้วขขเขาคือีเขาจะนงเขาแห้ได้บอเออผัดก<อ>ีเซิีใช่ไหมทาตอนนี้เซทาเออเซตท,า,ท,า,ทามทำมือก,ก่นพอน่ะกัุอนั่แล้ไปเดี๋ยวเวเาเดินทางต่อดู ลาตรีน้องตอนนี้เบาเอ๋กับ,บเบาน้อยล้ะกับจอ,อนไดาาที่พักนแต่เรียบร้อยแล้วเนะาะเขามาผักพี่ไยายดิมจ้าคื่อไงมีจแมองเบาเบาน้อยเป็นเคยื่อักเธอหนึ่งคนีเป็นบเานบเาห้อ,องสามคนพี่น้องน,อนอั่อยู่เป็นแบบสามเตียงเนะาะราคาเท่าไหร่ะเซนเท่าไหร่สองเซนหาสอ้เซนหาะสป้าสองเซนหาพี่น้องตกอยู่ประมาณเท่าไห สี่รอยี่รน่อยัวสี่รอยหาทีบาีอเลยแต่ว่าอาบน้ำแล้แบบฉีไปเนาะเด็กๆแค่หน่อยแลยวบทสี่รอยแวสามรอยน่นารสามรอยไปเนาะถามว่าจนอาบน้ำไล้งบบฉีไปเนาะในเ็กๆนี่อยนะครับกลับมาเนาะเนาะมืออื่นพี่นนองตอนนี้พวกเพื่อนกับ่งเคื่อแล้วเนาะคือว่าปิดการโ่เคื่องกัมืออื่นคนพี่นนองมือตัดจนเนาะเือเป็นการช่วงเครื่อเออมืออื่น เงินด <c oughs> ับเงินหนึ da, <azioni> <ese> <ína ggi> ่งเงที่สองเงิที่สามสามมัดไปพี่น้องคลิปนี้เฉพาะช่วงคลิปเพียร์เซมิเนอร์พี่น้องถ่ายการเดินทางพี่น้องเบิ่งเนาะมือเงินไทยไยแบบอันนี้พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นสองอีพีเนาะพี่น้องอยากมันย่างปวดนะปไปพี่น้องคลิปนี้เฉพาะช่วงคลิปเพียร์เซมิเนอร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแต่ก็เบิ่งโฆษณานบมาเอพี่น้องเป็นการสนับสนุนนาของเบาเอเนาะรายการคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย